สวัสดีค่ะพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขา yokplaypuzzle ค่ะ วันนี้เขาจะมาแนะนำคีย์ลัดของเกม Audition Move On เนาะซึ่งเขาจะพูดถึง part ต่อจาก part ที่แล้วเนาะ นี่ อันนี้จะเป็น 14 เนาะกดเริ่มก็ใช้ H1 เนาะเรามาดูกันเลยเนาะว่า เป็นยังไงบ้างเนาะนี่จะเป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆ นี่กด F1 ในการกดเริ่มเล่นเกมเนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆแบบใช้เทคนิคแบบนี้มันจะเร็วในการเล่นมากๆเลย มาเทคนิคที่ 15 เนาะปรับมุมก็คือ ปรับมุมกล้องให้แบบว่ากล้องมันไม่หมุนก็คืออยู่หน้าตรงแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามาดูในส่วนของ 16 เนาะ ปิดเอฟเฟกต์เกมเนาะนี่ พอปิดเนี่ยคือที่มืออะปกติเวลาเราเปิดมันจะมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมล่ะถ้าเราปิดอะมันก็ จะดีขึ้นเนาะทำให้เราแบบเล่นไม่กระตุก ในส่วนที่ 17 เนาะจะเป็น Macro Option เนาะตั้งแต่ H5 จนถึง H10 H8 เนาะ ก็ เหมือนเรากด F5 แล้วก็แบบทำการใส่ข้อความให้เรียบร้อยอะเราก็ไม่ต้องพิมพ์เนาะมันก็จะแสดงข้อความให้เองเนาะ ส่วนข้อที่ 18 เนี่ยกระซิบเนาะก็ Ctrl Shift บวกงองูเนาะ จะเป็นการกระซิบหาเพื่อนหาคู่ ก็คือถ้าใช้อันเนี้ยคือมันก็ดีมากเวลาเราเต้นอยู่อย่างเนี้ยเราก็สามารถ คุยกับเพื่อนที่ทักมาหาเราได้เนาะมันก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วน อันที่ 19 เนี่ยก็คือ slash go ก็คือในการไปหาห้องอื่นหรือว่าเราอยากจะไปเล่นห้องไหนเราก็แค่พิมพ์ go แล้วก็ตามด้วยหมายเลขห้องเนาะ เราก็จะสามารถเข้ามาในห้องนั้นได้เนาะ ในส่วนที่ 20 เนี่ยจะเป็นการ เปิดปิด HPH เนาะ ก็คือมันก็ ช่วยในการแบบดูเฟสของการเล่นเกมว่า เฟสเท่านี้อ่ะเล่นกระตุกไหมอะไรไหมมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเนาะในการเปิดปิดเฟส ลองไปดูข้อต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะข้อนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับ in on เนาะ in on เนี่ยเอาไว้ใช้กับหน้าล็อบเนาะสมมติว่าเราเนี่ยไม่ต้องเราต้องการให้เพื่อนชวนเนี่ยเราก็กด in กด on เข้าไปได้เลยเนาะก็ให้พิมพ์ slash แล้วก็ตามด้วย in on เข้าไปเนาะ มันก็จะสามารถเพื่อนสามารถเชิญเราได้เนาะอันนี้คือส่วนที่ 22 เนี่ยจะเป็นการปิด in off เนาะ in off เนี่ยก็คือถ้าเรา พิมพ์เข้าไปเนาะมันก็จะสั่งปิดไม่ให้เพื่อนชวนหน้าล็อบเนาะเวลาเรายืนอยู่ ส่วน 23 เนี่ยปรับเสียงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้กด Ctrl H ในการปรับเสียง ในการเล่นเกมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนข้อที่ 24 เนี่ยจะเป็นหน้าต่างอีโมจิเนาะก็คือใช้ Ctrl E Ctrl E เนี่ยก็คือถ้าเรากดเหมือนเราเล่นอยู่เราอยากจะแสดงหน้าตาอีโมจิน่ารักน่ารักแบบให้เพื่อนเราหรือว่าให้คู่เราหรือว่าให้ใครก็ตามเนาะเราสามารถกด Ctrl E ได้เลยเนาะมันก็จะมีอีโมจิขึ้นมาให้เลยเนาะ ส่วน ข้อที่ 25 เนี่ยจะเป็นการเปิดตู้ เสื้อผ้าเนาะก็คือ Ctrl V มันก็เป็นคีย์ลัดอย่างหนึ่งที่แบบช่วยให้แบบเปิดได้ง่ายสะดวกขึ้นเนาะ เราไม่ต้องไปเที่ยวคลิกที่ตัวคลิกอะไรอย่างนี้เนาะเราแค่กด Ctrl V มันก็ขึ้นเด้งมาให้เราเรียบร้อยเลย เป็นไงล่ะ จากที่เขาแนะนำไปคีย์ลัดเนี่ยคือง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็สะดวกด้วยในการใช้ในการเล่นเกมเนาะเขาหวังว่าเพื่อนๆที่เล่นเกม Audition Move On เนี่ยจะนำไปใช้กันเยอะๆเนาะเขาว่ามันก็สะดวกมากๆเลย ถ้าเราใช้เป็นเนี่ยคือแบบชิลมากอะ ทำอะไรก็สะดวกไปหมดเนาะ แล้วก็ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบการแนะนำคีย์ลัดทั้ง2คลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สอบถามได้เนาะ ทิ้งไว้ใต้คลิป หรือไม่ก็ในเพจได้เลยเนาะ แต่ถ้าเขาตอบช้าหรือว่ายังไงเนี่ย ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะ เขาอาจจะแบบว่าไปหัดทำขนมอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดใช่ไหมล่ะ งานก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงเนาะ เขาก็อาจจะต้อง แบ่งเวลานิดนึงเนาะ อาจจะตอบช้า อาจจะตอบแบบว่า ไม่ทันใจอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ถ้าว่ายังไงก็มาติดตามเขาด้วยล่ะ บ๊ายบายนะคะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะ อ๋อ แล้วเข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะ มาดูแล้วก็ต้องเข้ามาเล่นด้วย บ๊ายบายค่ะ